ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นการทดลองชิม เมล็ดมะฮอกกานีนะครับ นี่นะฮะผมก็แกะออกมานะทดลองกินดูนะครับ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะครับ ผมเห็น มีหลาย ๆ ท่านนะครับ มี FC หลาย ๆ ท่านนะที่เขาบอกว่าอย่ากินเยอะนะเมล็ดมันนะ ผมก็เลยอยาก จะรู้นะฮะว่ารสชาติมันเป็นแบบไหน ก็เลยแกะเอามาดู นี่ฮะแกะเอามาชิมดู นี่ครับ นี่ครับ หวานเป็นลมขมเป็นยาจริงครับ เนี่ย รสชาติน้องๆแบบ ต้นอะไร บอระเพ็ดอ่ะ ขมครับ ขมจริงๆครับเนี่ย ขม นะฮะถ้าเกิดเราไปทำให้มันสุกเนี่ย หรือเอาไปต้มนะชงทำเป็นยาอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นแบบ ยารักษาโรคอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ชั้นเลิศเลยแหละผมว่านะผมคิดว่านะ แค่รสชาติที่ออกขมๆนะครับ ถ้าเกิดเราต้มน้ำนะแล้วใส่น้ำตาล ชงให้เป็นแบบเหมือนกับยาเนี่ยนะ ก็จะอาจจะเป็นรักษาโรคได้นะครับผมคิดว่านะ เนี่ยเมล็ดเขาเนี่ย เมล็ดเขาทานได้ครับรสชาติขมๆนะครับ ก็ นี่ฮะผู้รู้จริงก็ต้องทดสอบด้วยตัวเองอย่างนี้แหละครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ